ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
Kiriu Mugi
อยากให้เรียกว่ามุกิจัง เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ ก้อนความฝันที่แสนนุ่มฟู เกิดวันที่เท่าไหร่ 5 สิงหา
10
อายุตอนนี้มีอายุ
ไม่
เป็นเพศอะไรว่าหญิงนะ
คิด
สูงเท่าไหร่
158
มาจากไหนแห่งความฝัน
โลก
ชามพอยล่ะ หมัดหนุ่มๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยเล่นเสียงให้ฟังหน่อยสิ ไลฟ์ที่ไหน Twitch เปิดไลฟ์ว่า
สวัสดีค่ะ
ปิดไลฟ์ว่า
ฝันดีนะ
โอชิมาเมฆกับจันเซียว แท็กไลฟ์ล่ะ
Kiriu Mugi
fan art ล่ะ
มุกิ FA
แล้ว fan name
ยังไม่มี
สีที่ชอบ
สีฟ้าอ่อน
งานอดิเรกอ่านหนังสือร้องเพลงนอน สิ่งที่ถนัด
นอน
ถึงตรงนี้แล้วช่วยบอกรักให้ฟังหน่อย เขาชอบต่อยกับคุณนะ ของกินที่ชอบ
แซลมอน
เครื่องดื่มที่ชอบ นมสด มังงะที่ชอบแคปเตอร์ซากุระ
กัน
anime โปรด โค้ดกีอาร์ส เกมสุดโปรด เล่นไปเรื่อย เพลงที่ฟัง
Vocaloid J-pop
แล้วของที่ไม่ถนัด jump scare คนที่ชื่นชม
ลิกาซัง
ฝันที่อยากให้เป็นจริง
อยากมีเพื่อนเยอะๆ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรไหม
ขอบคุณที่หาเขาจนเจอค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะถึงเขาจะชวนต่อยเก่งไปนิดแต่ก็เอ็นดูเขาหน่อยนะ Kiriu Mugi ค่ะ เย้ ล่ะ ป่ะ